เฮ้ย หยุดนะเว้ยไอ้หัวขโมย หายไปไหนวะ เจอตัวสักทีนะมึง นี่หัวขโมยอย่างแกมันต้องโดนแบบนี้ นี่แกกล้ามาขโมยของในร้านฉันเหรอฮะ
เฮ้ยอยู่ก่อนครับคุณ
พี่ต้า
พลอยว่าเราอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า
คุณครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็ไอตัวเนี้ยสิไปขโมยไก่ย่างที่ร้านฉัน แล้วนี่ พวกคุณมายุ่งอะไรด้วย
แล้วราคาไก่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมช่วยจ่ายให้ครับ
140อะ
นี่ครับ200ไม่ต้องทอนนะครับ
ลอดตัวไปนะมึง
คุณครับ อิ่มไหมครับ เดี๋ยวผมไปซื้อให้ใหม่นะ ว่าแต่ เฮ้ย ไอ้หมี นี่ มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ต้า
ดูสภาพแกแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะ
คือกู
มึงไม่ต้องพูดละไปบ้านกูกัน
พี่ต้า ถ้าพี่จะเอาหมาแมวเข้าบ้านอ่ะพลอยไม่ขัดนะ แต่พี่จะเอาคนจรจัดเข้าบ้านอ่ะ พลอยไม่โอเค
พลอย นี่เธอพูดอะไรเนี่ยหมิงเขาอ่ะเป็นเพื่อนพี่นะ ไปกลับบ้านกู เฮ้ยหมิงเข้ามาดิ
เออ คือกู
ไม่เป็นไรรีบเข้ามาเถอะนะมา นั่ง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  มึงนั่งพักตรงนี้ก่อนนะเว้ยเนี่ยบ้านกูเองมึงไม่ต้องเกรงใจนะเว้ยหมิง ว่าแต่มึงอ่ะ ทำไมถึงมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้วะ
เออคือกู ร้านก๋วยเตี๋ยวกูเจ๊งอ่ะ กูเลยลงจากดอยมาหางานทำที่กรุงเทพ ระหว่างทางอ่ะกระเป๋าตังกู กับโทรศัพท์ ตกหายหมด กูติดต่อใครไม่ได้เลย แล้ว ไม่ได้กินข้าวมาหลายมื้อสุดท้ายกูก็เลย
ไม่เป็นไรนะเพื่อน กูเข้าใจมึง งั้นเดี๋ยวมึงไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวกูจะไว้ข้างนอก ไปซื้อกับข้าวที่มึงชอบ แล้วเราค่อยมากินด้วยกันนะเว้ย พลอย เดี๋ยวพลอยอ่ะขึ้นไปที่ชั้น2แล้วเอาเสื้อผ้าของพี่อ่ะมาให้หมิงเขาเปลี่ยนชุดหนึ่งนะ มึงรอกูแป๊บนึงนะเว้ย เดี๋ยวกูกลับมา
หมิง ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอกับต้ารู้จักเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนไหน แต่ตอนนี้ต้ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ต้ามีบ้านที่ใหญ่โต และสังคมของเขาอ่ะก็มีแต่คนรวยๆ แล้วดูสภาพเธอตอนนี้สิ
ทำไมล่ะครับ
เธอคู่ควรที่จะเป็นเพื่อนกับเขางั้นเหรอ ต้าเป็นคนขี้เกรงใจ และไม่กล้าพูดกับเธอตรงๆ แต่ฉันอะไม่ใช่ ฉันเลยอยากจะบอกกับเธอว่า เธออะไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนกับเขา เพราะเธออยู่คนละระดับกับเขาไงล่ะ เพราะงั้น รับเงินนี้ไว้ แล้วก็รีบออกไปซะ
ผมพอเข้าใจแล้วครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมจะไม่มารบกวนต้ากับคุณอีก ส่วนเงินเนี่ย คุณเก็บไว้เถอะครับ
ข้าวก็ไม่มีจะแดก และยังจะทำตัวหยิ่งอีก แล้วแต่นะคะ
พลอย พี่กลับมาแล้วนะ เฮ้ย แล้วไอ้หมิงไหมล่ะ
เห็นบอกว่ามีเรื่องต้องไปทำอ่ะ ก็เลยกลับไปแล้ว
นี่ พลอยไปพูดไม่ดีอะไรกับหมิงหรือเปล่าเนี่ย
พี่จ๋าอะไรเยอะแยะกับคนจรจัดอ่ะ อีกอย่างเพื่อนจนๆแบบเนี้ย พี่ไม่ต้องคบก็ได้นี่
นี่พลอยพูดออกมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ค่าของเพื่อนอ่ะไม่ได้ว่ากันที่ฐานะ ไม่ว่าจะรวยหรือจนอ่ะ เพื่อนก็คือเพื่อน พลอยคงลืมไปแล้วใช่ไหมที่เรามีทุกวันนี้ได้อ่ะเพราะใคร
เฮ้ยต้า เป็นไรวะ ทำหน้าเครียดเชียว มีอะไรไหนเล่ามาสิ
คือ กูโดนเลิกจ้างงานว่ะ พอดีช่วงโควิดที่ผ่านมา บริษัทขาดทุนอย่างหนัก ไหนจะค่าผ่อนบ้าน ค่างวดรถ นี่ กูไม่รู้จะทำไงแล้วว่ะ
งั้น เอางี้ เดี๋ยวกูอ่ะฝากมึงเข้าทำงานที่บริษัทญาติกู กูเชื่อนะเว้ยคนเก่งๆอย่างมึงอ่ะ สักวันต้องประสบความสำเร็จ
จริงเหรอวะ ขอบใจมึงมากนะเว้ยหมิง
อันนี้ ช่วงนี้กูขายก๋วยเตี๋ยว พอจะได้กำไรมาบ้าง มึงเอาเงินเนี้ย ไปจ่ายค่างวดรถ แล้วก็ผ่อนบ้าน เงินอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็ถือซะว่าเป็นน้ำใจเล็กๆจากกูแล้วกัน
หมิง กูอะจะไม่มีวันลืมบุญคุณที่มึงเคยช่วยกูไว้นะเว้ย ถ้าตอนนั้นน่ะ ไม่มีหมิงยื่นมือเข้ามาช่วย เราจะมีวันนี้เหรอ พลอยควรที่จะสำนึกบุญคุณหมิงเขาบ้างนะ พี่ไม่อยากพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว มันหายไปไหนวะ หมิง
ต้า กูต้องขอโทษมึงด้วยนะเว้ย ที่เข้าไปรบกวนมึงอะ
เอ้ยเดี๋ยวหมิง เอ้ย กูอะไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะเว้ย ถ้าเมียกูพูดอะไรให้มึงไม่สบายใจอะ กูต้องขอโทษแทนเมียกูด้วยนะเว้ย กูแค่อยากจะบอกมึงว่า ไม่ว่ามึงอ่ะ จะอยู่สภาพไหน มึง ก็ยังเป็นเพื่อนกูเสมอนะเว้ย
ต้า
ครั้งหนึ่งอ่ะมึงอ่ะ เคยยื่นมือเข้ามาช่วย ในตอนที่ชีวิตกูลำบากมากที่สุด มันก็คงถึงเวลาแล้วแหละ ที่กู ต้องตอบแทนบุญคุณของมึงหมิง คนเราอ่ะล้มได้ ก็ต้องลุกด้วยเช่นกันนะเว้ย ไปะ กลับบ้านกัน